Friendly Design Guidebook คู่มืออารยสถาปัตย์การออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวล Friendly Design Guidebook การออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวล รวมพลังขับเคลื่อนประเทศไทย สู่เป้าหมายเมืองอารยสถาปัตย์ เมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เมืองที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เมืองไม้ เพื่อคนทั้งมวล ประเทศไทยได้ก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ Aged Society ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยประชากรไทยที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปมีจำนวนกว่า สิบสาม ล้านคน หรือร้อยละยี่สิบ ของประชากรทั้งหมด นอกจากนี้ประเทศไทยยังมีคนพิการมากกว่า สอง ล้านคนอีกทั้งกลุ่มผู้ป่วย ผู้ป่วยพักฟื้น หรือผู้ที่มีสุขภาพไม่แข็งแรง ผู้ที่ใช้รถเข็น ซึ่งคนกลุ่มนี้ล้วนต้องการ สิ่งอำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตมากกว่าคนปกติแต่ส่วนใหญ่มักไม่ได้รับความสะดวกปลอดภัย และความเท่าเทียม ในการเข้าถึงตึกอาคารสถานที่ห้องสุขารวมถึงระบบขนส่งสาธารณะและบริการต่างๆ หลักการออกแบบที่เป็นสากลและเป็นมิตรกับคนทั้งมวล ผลิตภัณฑ์ เทคโนโลยีนวัตกรรมจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยให้ทุกคนทุกเพศ ทุกวัยทุกสภาพร่างกาย โดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้พิการ และคนที่ใช้รถเข็น สามารถเข้าถึงสถานที่ต่างๆ เช่น ศูนย์ประชุมและจัดแสดงสินค้า แหล่งท่องเที่ยวร้านอาหารโรงแรมที่พัก รวมทั้งใช้ประโยชน์ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ได้โดยสะดวก ปลอดภัยทันสมัยทั่วถึงเท่าเทียม ซึ่งจะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี ก้าวหน้าทันสมัยให้แก่สังคม และประเทศชาตินอกจากนี้ ยังเป็นการเพิ่มศักยภาพประเทศไทย ให้สามารถรองรับนักธุรกิจนักท่องเที่ยว ทุกกลุ่มวัยจากทั่วโลกได้ ในหลายปีที่ผ่านมาแม้ประเทศไทย จะมีการพัฒนาการออกแบบที่เป็นมิตร กับคนทั้งมวลแล้วนั้น เช่นที่จอดรถ ทางลาดห้องน้ำภายในตึกอาคาร สถานที่ศูนย์ประชุมแหล่งท่องเที่ยว แต่ส่วนใหญ่ยังมีจุดที่ควรปรับปรุง ในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยความเพียงพอ และการรองรับคนเฉพาะกลุ่ม เช่นผู้สูงอายุผู้พิการ เป็นต้น สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุม และนิทรรศการองค์การมหาชน หรือที่เซ็ตร่วมกับมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลจึงได้จัดทำคู่มือ แนวปฏิบัติการจัดประชุมและงานนิทรรศการที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวล เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับสถานที่จัดงาน ศูนย์ประชุมนิทรรศการบริการสาธารณะ และแหล่งท่องเที่ยวในการปรับปรุง และพัฒนาให้พร้อมรองรับผู้ใช้บริการ ได้ทุกกลุ่มวัยทุกสภาพร่างกาย และรองรับธุรกิจไม้เพื่อคนทั้งมวล ไม้ for all เชื่อมโยงสู่การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ผลักดันประเทศไทยสู่ความเป็นเมือง ไม้ City for all Friendly Design คืออะไร เอฟ ดี เท่ากับ Friendly Design หรืออารยสถาปัตย์หมายถึงหลักการออกแบบที่เป็นมาตรฐานสากล ทุกคนใช้ได้ทุกวัยใช้ดีสะดวก ทันสมัย ปลอดภัย สบายใจหายห่วงด้วยหลักคิดที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวล Friendly Design จึงเป็นการออกแบบที่คำนึงถึงประโยชน์ใช้สอยที่คุ้มค่าน่าสนใจและครอบคลุม การใช้งานของคนได้ทุกกลุ่มวัย ทุกสภาพร่างกายช่วยเสริมสร้างความสุขและส่งเสริมสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียมให้เกิดขึ้นได้ อย่างแท้จริงในสังคมและประเทศชาติ หลักการของ Friendly Design สะดวก ปลอดภัย ทันยุคทันสมัย เชื่อมโยง ทั่วถึง เป็นธรรม เท่าเทียม ใช้งานง่าย ยืดหยุ่น มาตรฐานสากล ขนาดและสัดส่วนต่างๆ ของเก้าอี้รถเข็นผู้สูงอายุผู้พิการ ระยะทางเดินรถเข็น พื้นที่สำหรับรถเข็นคันเดียว มีความกว้าง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร พื้นที่สำหรับรถเข็นวีลแชร์สวนกัน มีความกว้าง หนึ่งจุดห้า ถึงสอง เมตร ระยะหมุนรอบรถเข็น สามร้อยหกสิบ องศา มีความกว้าง หนึ่งจุดห้า เมตร ระยะแขนเอื้อมถึง ในท่านั่งตรงมีระยะอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบสอง เซนติเมตร ท่าเอื้อมสามารถโน้มเข้าหาได้ระยะ ห้าสิบถึงหกสิบแปด เซนติเมตร ความสูงจากศีรษะจนถึงล้ออยู่ที่ หนึ่งจุดสาม เมตร A จากปลายมือชี้เฉียงลง สี่สิบห้า องศา ศูนย์จุดสี่ห้า ถึง ศูนย์จุดห้าศูนย์ เมตร B จากปลายมือชี้ออกจากตัวตรงจากไหล่ หนึ่งถึงหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เมตร C จากปลายมือชี้เฉียงขึ้น สี่สิบห้า องศา หนึ่งจุดสามศูนย์ ถึง หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร D จากปลายมือแขนชูขึ้นเหนือหัว หนึ่งจุดห้าศูนย์ ถึง หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ เมตร สิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐาน แบ่งเป็นภายในอาคารและภายนอกอาคาร สิ่งอำนวยความสะดวกภายในอาคาร ประกอบด้วยทางลาด บริการที่พิเศษสำหรับคนมนุษย์ล้อ ห้องสุขา ลิฟต์ ป้ายสัญลักษณ์ พื้นผิวต่างสัมผัสสำหรับคนตาบอด สิ่งอำนวยความสะดวกภายนอกอาคาร ประกอบด้วยทางเชื่อมระหว่างอาคาร หนึ่ง ทางเข้าอาคาร สอง ประตู สาม ป้าย สี่ บันได ห้า พื้นผิวต่างสัมผัส บอนิกบล็อกสำหรับคนตาบอด หก ราวจับ เจ็ด ทางลาด แปด ที่จอดรถ บริการพิเศษ หนึ่ง มีพนักงานให้ความช่วยเหลือสำหรับผู้ใช้รถเข็น ผู้สูงอายุ ผู้พิการ สอง มีรถเข็นวีลแชร์ให้ใช้ได้ตามต้องการ ที่จอดรถสำหรับผู้ใช้รถเข็นต้องเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า มีความกว้างไม่น้อยกว่า สองจุดสี่ เมตร ยาว หก เมตร และให้มีพื้นที่โดยรอบ หนึ่ง เมตร ต้องมีที่ว่างข้างที่จอดรถมีพื้นผิวเรียบ และมีระดับเสมอกับที่จอดรถ กว้างไม่น้อยกว่า หนึ่ง เมตร เพื่อให้คนที่ใช้รถเข็นสามารถเคลื่อนย้ายตัวได้ระหว่างเก้าอี้รถเข็นและตัวรถ เพียงพอสำหรับการเปิดประตูได้ มีสัญลักษณ์รูปผู้พิการอยู่บนพื้นของที่จอดรถมีความกว้าง และยาวไม่น้อยกว่า เก้าสิบ เซนติเมตร จำนวนที่จอดรถสำหรับมนุษย์ล้อต่อหนึ่งอาคาร จำนวนที่จอดรถที่เพิ่มขึ้นทุก หนึ่งร้อย คัน ให้ที่จอดรถของคนพิการเพิ่มขึ้น หนึ่ง คันต่อจาก หนึ่งร้อย คันแรก ที่จอดรถยนต์สำหรับคนพิการ สี่ คันต่อรถยนต์คนทั่วไป หนึ่งร้อย คัน ที่จอดรถยนต์สำหรับคนพิการ หนึ่ง คันต่อรถยนต์คนทั่วไป ยี่สิบห้า คัน ที่จอดรถสำหรับผู้พิการ หรือทุพพลภาพและคนชราที่มีความบกพร่อง หรือสูญเสียความสามารถของอวัยวะในการเคลื่อนไหว ทางลาดไม่ใช่ทางชัน ทางลาดที่เหมาะสมไม่ควรเกิน ห้า องศา สัดส่วนไม่ควรน้อยกว่า หนึ่งต่อสิบสอง ทางลาดที่มีความยาวตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด เมตรขึ้นไป ต้องมีราวจับทั้งสองด้าน ปลายของราวจับให้ยื่นเลยจากจุดเริ่มต้น และจุดสั้นสุดของทางลาด ไม่น้อยกว่า สามสิบ เซนติเมตร ปลายราวจับต้องงอหรือเก็บได้ สัดส่วนความสามารถในการใช้ทางลาดสำหรับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยพักฟื้น ความชันและผู้พิการที่ใช้เก้าอี้รถเข็น สัดส่วนศูนย์ผู้ใช้รถเข็นสามารถควบคุมการเคลื่อนที่ของรถเข็นด้วยตนเองได้ สัดส่วน หนึ่งต่อสิบสอง ถึง หนึ่งต่อสิบห้า ผู้ใช้รถเข็นสามารถควบคุมการเคลื่อนที่ของรถเข็นด้วยตนเองได้ สัดส่วน หนึ่งต่อ สิบสอง ถึง หนึ่งต่อ สิบ ผู้ใช้รถเข็นไม่สามารถควบคุมการเคลื่อนที่ของรถเข็นด้วยตนเองได้ สัดส่วนน้อยกว่า หนึ่งต่อ สิบ ก่อให้เกิดอันตรายกับผู้ใช้รถเข็นได้ จำเป็นต้องมีผู้ช่วยเพื่อควบคุมการเคลื่อนที่ของรถเข็น กว้างแค่ไหน ความกว้างของทางลาดไม่ควรน้อยกว่า เก้าสิบ เซนติเมตร พื้นผิวทางลาดต้องไม่ลื่นเมื่อเปียกน้ำ อุปกรณ์เสริม ติดตั้งราวจับทั้งสองฝั่ง ทางลาดและยกขอบทางลาดเพื่อป้องกันอุบัติเหตุการลื่นไถล ทางลาดควรมีชานพักขนาด หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร ทุกๆระยะ หก เมตร และควรมีชานพักขนาด หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร ขึ้นไปในบริเวณที่เป็นประตู หรือทางเข้าออก ทางลาดมีแบบไหนบ้าง ทางลาดแนวตรง ความยาวทางลาดน้อยกว่า หก เมตร ควรมีความกว้างทางลาดไม่น้อยกว่า เก้าสิบ เซนติเมตร กรณีเป็นทางลาดแบบสองทางสวนกันให้มีความกว้างสุทธิไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร มีพื้นที่หน้าทางลาดเป็นที่ว่างยาวไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร ทางลาดที่ดีควรมีความกว้างอย่างน้อย เก้าสิบ เซนติเมตร ในกรณีที่ทางลาดมีความยาวทุกช่องรวมกันมากกว่า หก เมตร ขึ้นไปต้องมีชานพัก ความกว้างไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร ควรจะมีทางลาดที่สามารถเข้าถึง ห้องประชุม สถานที่จัดงานได้ด้วยตนเอง และมีทางลาดในการเข้าถึงเวที ภายในห้องประชุม ห้องจัดงานสำหรับผู้ใช้รถเข็น พื้นผิวสัมผัสควรเป็นทรายล้าง เพราะไม่ลื่นไม่อันตราย Warning Texture พื้นผิวต่างสัมผัสสำหรับผู้พิการทางการมองเห็น กว้าง สามสิบ เซนติเมตร ยาว เก้าสิบ เซนติเมตร ทางลาด เก้าสิบ องศา ถ้าทางลาดมีความยาวเกิน หก เมตร ทางลาดต้องกว้างอย่างน้อย หนึ่งจุดห้า เมตร มีชานพักยาว หนึ่งจุดห้า เมตร ทางลาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ถ้าทางลาดมีความยาวเกิน หก เมตร ทางลาดต้องกว้างอย่างน้อย หนึ่งจุดห้า เมตร ทางลาดทั่วไปควรมีความกว้างสุทธิไม่น้อยกว่า เก้าสิบ เซนติเมตร กรณีเป็นทางลาดแบบสองทางสวนกัน ให้มีความกว้างสุทธิไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร ทางลาดทางเท้ากับถนน ทางลาดขอบถนน ทางลาดมาตรฐาน หนึ่งต่อ สิบสอง เพื่อความสะดวกปลอดภัยของผู้ใช้รถเข็น และขอบถนนไม่ควรสูงเกิน สิบห้า เซนติเมตร โต๊ะนั่งสำหรับผู้ใช้รถเข็น โต๊ะควรลึกแค่ไหน เช่นโต๊ะทำงาน โต๊ะประชุมควรมีความลึกไม่น้อยกว่า สี่สิบ เซนติเมตร ความสูงของเคาน์เตอร์ ขอบบนประมาณ แปดสิบ เซนติเมตร ความสูงภายใต้เคาน์เตอร์ ขอบล่างไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบ เซนติเมตร เพื่อคนนั่งรถเข็นจะได้ไม่ติดเข่า ห้องน้ำ Friendly Design ควรเป็นอย่างไร หนึ่ง สภาพห้องน้ำต้องถูกสุขลักษณะ คือสะอาดแห้งไม่มีกลิ่นเหม็น สอง มีระบบระบายอากาศ สาม มีกระดาษชำระและสบู่เหลวล้างมือ สี่ มีบันทึกการทำความสะอาดและตรวจสอบอุปกรณ์ ห้า ควรอยู่ไม่ไกลจากห้องประชุม ห้องจัดงาน หก มีห้องน้ำเพียงพอต่อการให้บริการ เจ็ด มีอารยสถาปัตย์ดังต่อไปนี้ แบบไหนคือห้องน้ำ Friendly Design มีพื้นที่ว่างภายในห้องน้ำเพื่อให้รถเข็นหมุนกลับตัวได้ มีเส้นผ่าศูนย์กลาง ไม่ควรน้อยกว่า หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร พื้นที่ห้องน้ำควรมีระดับเสมอกับภายนอก ถ้าพื้นต่างระดับต้องมีลักษณะเป็นทางลาด วัสดุที่ใช้ทำพื้นห้องน้ำควรเป็นวัสดุที่ไม่ลื่นทำความสะอาดบ่อย และมีระบบระบายน้ำที่ดี ห้องน้ำอารยสถาปัตย์ต้องมีอะไรสำคัญ ประตูที่เหมาะสมกับผู้พิการ ประตูห้องน้ำควรจัดให้อยู่ในลักษณะที่เป็นการเปิดออกสู่ด้านนอก ทั้งนี้ ประตูที่เหมาะสมที่สุดคือประตูบานเลื่อน ช่องเปิดประตูกว้างสุดที่อย่างน้อย เก้าสิบ เซนติเมตร ภายในตัวห้องน้ำต้องติดตั้งระบบสัญญาณแสงและสัญญาณเสียง เพื่อแจ้งภัยให้ผู้ที่อยู่ภายนอกเข้ามาช่วยเหลือได้ ห้องน้ำ Friendly Design สัดส่วนเป็นอย่างไง ราวจับด้านที่ไม่ติดผนังควรใช้แบบพับเก็บได้ไม่กินพื้นที่เพื่อสะดวกต่อการใช้งานกรณีผู้ใช้เข้าและออก เมื่อมีราวจับจากด้านข้างจะช่วย เรื่องการทรงตัวกับผู้ใช้งาน อ่างล้างหน้าควรใช้แบบแขวนผนัง เพื่อไม่ให้มีสิ่งกีดขวางต่อการใช้งาน ของผู้ใช้งานและควรมีราวจับแบบติดผนังที่พับเก็บได้ไม่เกะกะ และขอบล่างของอ่างล้างมือ สูงจากพื้น เจ็ดสิบ เซนติเมตรไม่ติดเข่า ราวจับด้านที่ติดผนังควรใช้เป็นรูปตัว แอล เพื่อช่วยในการทรงตัว และควรมีปุ่มกดแจ้งสัญญาณฉุกเฉิน ในกรณีเกิดอุบัติเหตุ โถส้วมควรใช้แบบมีถังเก็บน้ำด้านหลัง และมีก้านกดน้ำที่ด้านข้าง ประตูกว้างแค่ไหน ประตูควรมีความกว้างอย่างน้อย เก้าสิบ เซนติเมตร ประตูที่ใช้ควรเป็นประตูบานเลื่อนเพื่อความสะดวกต่อการเข้าและออกของผู้ใช้รถเข็น และระบบล็อกควรจะเป็นแบบตะขอสับเพื่อให้เข้าช่วยเหลือจากด้านนอกได้ ห้องน้ำ Friendly Design ที่มีอ่างอาบน้ำสัดส่วนเป็นอย่างไร ก๊อกน้ำชนิดก้านโยกหรือระบบอัตโนมัติ ก๊อกน้ำควรใช้แบบก้านโยก ราวจับแนวดิ่งและแนวนอน อย่างน้อย หกสิบ เซนติเมตร อ่างอาบน้ำสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการใช้รถเข็นราวจับควรพับเก็บได้ ด้านข้างโถส้วมด้านที่ไม่ชิดผนัง ควรมีราวจับติดผนังแบบพับเก็บได้ ในแนวราบหรือแนวดิ่งเมื่อกางออก ให้มีระบบล็อกที่สามารถปลดล็อกได้ง่าย อ่างล้างมือสูงแค่ไหน อ่างล้างมือด้านที่ติดผนังไปจนถึงขอบอ่างเป็นที่ว่างเพื่อให้รถเข็นวีลแชร์สามารถเข้าไปได้โดยขอบอ่างอยู่ห่างจากผนังไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า เซนติเมตร ไม่มีสิ่งกีดขวาง โถปัสสาวะชายในกรณีที่ไม่แยกห้องน้ำ คันกดชักน้ำควรติดตั้งในระยะ หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตรเหนือพื้นราบหรืออาจใช้ระบบอัตโนมัติ โถปัสสาวะชายควรจะมีราวจับในแนวนอนอยู่ด้านบนยาวไม่น้อยกว่า ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร พื้นที่รอบโถปัสสาวะชายควรมีที่ว่างอย่างน้อย เก้าสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร เพื่อการเข้าถึงด้านข้างทั้งสองด้านของโถปัสสาวะควรเป็นที่โล่ง ทางเข้าอาคารทางเดินระหว่างอาคาร ทางเชื่อมระหว่างอาคารมีความกว้างไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร อยู่ในระดับเดียวกับพื้นถนนภายนอกอาคารหรือถ้าพื้นสูงกว่าพื้นภายนอก ให้ทำทางลาดเชื่อมเข้าสู่ภายใน ฝาปิดท่อระบายน้ำหรือฝาปิดราง ระบายน้ำควรใช้ตะแกรงเหล็กฉีกที่มีช่องตะแกรงกว้างไม่เกิน หนึ่งจุดสาม เซนติเมตร เป็นพื้นผิวเรียบเสมอกัน ไม่ลื่นไม่มีสิ่งกีดขวางหรือส่วนของอาคารยืนล้ำออกมา ทางเดินทางเชื่อมอาคาร ความกว้างที่เหมาะสมกับผู้ที่ใช้รถเข็น ควรกว้างอย่างน้อย เก้าสิบ เซนติเมตร ป้ายหรืออุปกรณ์ที่แขวนในเขตทางสัญจรให้แขวนสูงจากระดับพื้นไม่ต่ำกว่า สอง เมตร เพื่อให้คนเดินผ่านสัญจรได้อย่างสะดวกและปลอดภัย ในบริเวณที่เป็นทางแยกหรือทางเลี้ยว ให้มีพื้นผิวต่างสัมผัสสำหรับคนตาบอด และต้องมีผนังหรือราวกันตกทั้งสองด้าน ความกว้างที่สามารถให้รถเข็นสวนกัน และมีความสะดวกที่สุดต้องมีความกว้างไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร สำหรับการเคลื่อนที่โดยหักเลี้ยว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ควรมีความกว้างไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร ราวจับมาตรฐาน ราวจับเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบถึงสี่สิบ มิลลิเมตร สูงจากพื้น แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตร ลิฟต์มาตรฐาน ความกว้างไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดหก เมตร ความยาวไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดสี่ เมตร มีราวจับโดยรอบห้องลิฟต์ มีระบบการทำงานให้ลิฟต์ลงจอดที่ระดับพื้น และประตูเปิดอัตโนมัติ มีเสียงบอกเลขชั้น และเสียงแจ้งเตือนให้ทราบว่าประตูปิดและเปิด ควรจัดให้มีลิฟต์โดยสาร หรือลิฟต์ราวบันไดสำหรับผู้ใช้รถเข็น ผู้พิการ ผู้สูงอายุเพื่อให้สามารถเข้าถึง สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ อาทิ ห้องพัก ห้องประชุม ช่องประตูลิฟต์กว้างไม่น้อยกว่า เก้าสิบ เซนติเมตร ความสูงปุ่มล่าง เก้าสิบ เซนติเมตร ความสูงปุ่มบนไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร มีไฟเตือนภัยขณะลิฟต์ขัดข้อง มีโทรศัพท์แจ้งเหตุฉุกเฉินติดตั้ง ในระดับ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร จากพื้น ป้ายสัญลักษณ์ หากเป็นป้ายบอกหมายเลขหน้าห้อง หรือตัวอักษรให้มีอักษรเบรลกำกับ โดยป้ายควรสูง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ตัวอย่างป้ายแสดงทางไปสู่ สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้สูงอายุ ผู้พิการและคนใช้รถเข็น สัญลักษณ์หรือตัวอักษรแสดงประเภท ของสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ และคนใช้รถเข็น ให้เป็นสีขาวหรือน้ำเงินหรือสีขาวสลับกัน
For everyone, in the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the sky. How nature and wonderful culture all can access through a friendly design. The beauty of the city of lights, you'll be delighted to visit Thailand. Here in Thailand, the land of the free, from mountains to sea is for everyone. In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the sky. Here in Thailand.